Hello, welcome to Stitch All Languages กับภาษาอังกฤษพิสดารกับครูต้องการทางเพจ and with Quiz of the Day กับคำถามประจำวันวันนี้ is the twenty-second May of twenty twenty-two นะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะซึ่ง is the uh, election day for Bangkok Bangkokian นะสำหรับคนคนกรุงเทพนะก็ได้เลือกตั้งผู้ว่านะแล้วเราก็เลยมีคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่ uh, the point is that is the uh, you know the word election election ก็คือการเลือกตั้งนะแต่ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ tense เป็น future หน่อยนะอ่ะเรามาดูคำถามประจำวันนี้กันเลยโอเค see yes okay do you th- คำถามมีว่า do you think the Republicans and or sorry uh, do you think that the Republicans or the Democrats the, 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 the next election นะอันนี้เป็น election ครั้งครั้งหน้านะไม่ใช่ครั้งที่แบบเกิดขึ้น ถ้าสถานการณ์เนาะวันเนี้ยเราอาจจะแบบอาจจะไม่ใช้ tense นี้ก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างชัวร์ละอ่ะอ่าซึ่งตรงเนี้ยเราจะเห็นรูปแบบของ future tense หลากหลากหลายรูปแบบได้แก่ will be winning อันนี้เป็น future continuous นะหรือ progressive แล้วแต่จะเรียกนะอ่ะมันใช้ยังไง แล้วก็ is going to ใช้ยังไง is winning ใช้ยังไง แล้ว will win เป็นยังไงอ่าเรามาดูซิ future tense เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะอันนี้ค่อนข้างจะอ่าสี่แบบที่เห็นเนี่ยค่อนข้างจะใช้แทนกันได้เกือบหมดเลยนะ แต่ทีเนี้ยมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ถ้าเราใช้ present continuous แบบ subject uh, is am are ตามด้วย verb เติม ing อ่ะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะในอนาคตอันใกล้ได้วางแผนไว้แล้วนะอนาคตอันใกล้ได้วางแผนไว้แล้ว เช่น I'm flying tomorrow ฉันจะบิน ไม่ใช่บินแบบแบบเป็นไปไม่ได้นะ โอเคอ่าก็คือเราเราต้องจองตั๋ว เราต้องทำอะไรหลายอย่างก่อนเนาะเสร็จแล้วอ่าถ้าใช้ be going to ซึ่งหลายคนอาจจะชินเวลาฟังเพลงแล้วเจอหรือได้ยินฝรั่งพูดแบบเร็ว I gonna go there อะไรแบบนี้ I gonna go I gonna gonna wanna เออ gonna เหล่านี้มันคือสิ่งที่มันคาดการไว้ก่อนว่า เฮ้ยมันเห็นเขามาละนะอย่างแบบ he gonna win นะ he he's he gonna win เขาจะต้องชนะ election แน่เลยอย่างเงี้ยนะคือหรือว่าเห็นว่าเมฆครึ้มฝนจะตกอย่างเงี้ยนะก็ it's going to rain it's gonna rain อย่างเงี้ยก็ได้นะต่อมาถ้าเป็น will แบบ infinitive เนี่ยค่อนข้างจะเป็น future simple ใช้กับสถานการณ์ทั่วๆไปส่วนใหญ่คือแล้วแต่ว่าความมั่นใจเนี่ยมันจะน้อยกว่า สอง รูปแบบนะอันแรกจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนเพราะได้วางแผนไว้แล้ว อีกอันนึงโอ้โหมีเขามาแล้ว แต่มันจะไม่เกิดก็ได้นะอืมตรงเนี้ยเป็นเป็นเป็นแบบการคาดคะเนล่วงหน้าทั่วไปเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้ถ้าเป็นเป็น will be verb ing เนี่ยมันจะต้องเกิดจะเกิดสิ่งนั้น ณเวลาที่แบบเฉพาะเจาะจงไปในอนาคตเลยว่า อย่างเช่น at six o'clock tomorrow I will be traveling to the airport เนี่ยก็อันนี้ค่อนข้างจะวางแผนไว้แล้วแต่ก็ตอนนั้นน่ะถ้าเธอจะโทรมาโทรไม่ได้นะฉันกำลังเดินทางอย่างเงี้ยนะฉันกำลังจะเดินทางตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเวลาที่เฉพาะเจาะจงโอเคสำหรับสถานการณ์นี้ what will be the right นะอันนี้ถามว่า คุณคิดว่าอ่าเวลาใช้ do you เนี่ยมันอ่าแล้วก็ใช้ or แบบนี้คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะว่าคุณคิดว่า Republicans หรือว่า Democrats พรรคประชาธิปัตย์เอ่อหรือว่าเอ่อ Dem- เอ่อ Republican เนี่ยอันไหนจะชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนาะซึ่งถ้าแบบเนี้ย will be winning มันต้องแบบระบุไว้แล้วว่า เฮ้ยณเวลานั้นถูกไหมซึ่งไม่ใช่กรณีนี้ผิด is going to win อ่าอันเนี้ยด้วยคำถามอ่ะมันจะคำถามมันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันไม่รู้ใช่ไหมมันจะไม่ชัวร์เลยมันมีไม่มีเขาอะไรเลยถูกไหมกับอีกอันหนึ่งคือ is winning ชัวร์อันต้องชัวร์มากนะซึ่งที่น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C will win เพราะเราไม่แน่ไม่มั่นใจเท่าไหร่นักโอเค that's it. Thank you very much and enjoy the quiz of the day every day with ครูต้องการนะโอเค see you bye bye.